กลับมาพบกับสองโชว์สุดท้ายนะครับ โชว์แรกเป็นของ วี ยี่สิบเอ็ด เฟรมครับ
No clouds in my stone. Let it rain. I had to plane in the bank coming down with no jones. When the clouds come, we come, come. We Rockefeller, we fly high the weather. G found the better, you know me. In anticipation from precipitation, like chips the rainy day. Chicken frame, frame, rain man is back. With little man sunshine. Hey, where you at? You have my heart. We'll never be worlds apart. Maybe on magazines, but you still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can't see shining cars, and that's when you need me there. With you, I'll always share. Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. So get old, I'm stick it out till the end. Now this raining more than ever. Know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh. Under my umbrella. Ella, Ella, what got? Under my umbrella, Ella, Ella, eh. Under my umbrella, Ella, Ella, eh, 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 eh. These fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. When the world has took its part, when the world has dealt its card, if the hand is on, together we'll mend your heart. Get on, because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. To get old, stick it out till the end. Now there's raining more than ever. Know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Yeah! Ella, Ella, eh, whoa! Get on! Under my umbrella, Ella, Ella, eh, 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 eh. You can run into my arms. It's okay, don't be alone. Come into me.
So gotta let the rain pour. I'll be on it and more. One, two, three, because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. You can know that I'm sticking out till the end. Now it's raining more than ever. Know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh. Under my umbrella. Ella, Ella, eh. Under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella, Ella, eh, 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 eh. Oh baby, it's raining. It's raining. ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้ผมได้มายืนที่นี่ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ
เฟรม วี ยี่สิบเอ็ด ครับ ฟังคอมเมนต์นะครับทาทาครับ
เฟรมครับ Rock on man <laughs> เท่อะเหนื่อยดิ
ไม่ครับไหวครับ
ไหวป่ะ
ครับผม
สู้ๆนะ
ครับ
นายเท่มากเลยอะ
ขอบคุณครับ
เฟรมครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ พี่ยังไงก็รักเฟรมนะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เย้ <laughs>
พี่ปา
คุณทาทากินอะไรมาหรือเปล่าครับวันนี้ ไม่คือที่ถามเพราะว่าสวยเป็นพิเศษครับ สวยเป็นพิเศษอ่ะน้อง
พี่มีปัญหาอะไรกับหนูป่ะคะ
มีสองข้อเดี๋ยวจะทายแป๊บหนึ่งน้องเฟรมครับ ต้องบอกว่าถ้าน้องน้องเฟรมเป็นนักมวยเนี่ยต้องเรียกว่าอาวุธรอบตัวนะครับ กล้าหาญมากที่เรื่องเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ชื่อเพลงชื่ออะไรครับ Umbrella
เพลงร่มครับ
นะครับผม นั่นล่ะ ถือว่าเก่งมากเพลงนี้ร้องยากมากๆเราเรียกว่าโอ้โหมันเป็นเขาเรียกว่าอาวุธรอบตัวก็ยังทำได้นะครับอาจจะบางช่วงเนี่ยจังหวะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับกรูฟมันก็ออกมาแปลกๆอาจจะเป็นเพราะว่าเรากระโดดมากไปหน่อยนะครับแต่ที่พี่บอกว่าถ้าพี่เป็นสมมุติว่าถ้าพี่เป็นโปรดิวเซอร์ของ True Music เนี่ยจะทำอัลบั้มให้เฟรมเนี่ยพี่จะเลือกทำแบบเพลงแรกนะครับผมขอให้โชคดีครับน้องเฟรม
ขอบคุณครับ
พี่ไก่ครับ
โอเคครับเฟรมไหนยืนไหนยืนเท่ๆฟังคอมเมนต์สักทีหนึ่งสิเออเอาแบบเอาแบบไม่อ้าปากนะเอาแบบไม่อ้าปากโอเคเออเฟรมเป็นคนที่มี เออใช้ได้ใช้ได้ ค่อยเข้ากับเพลงหน่อย เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นอะไรต่างๆ เนี่ย แต่พี่ก็บางบางจุดพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือเปล่าหรือไม่ได้ดีนะครับ มันยังก้ำกึ่งอยู่นิดหน่อย แต่
ได้ไหมฮะขาเขาอ้าได้ไหมฮะตอนยืนฟังเอาได้นะฮะ
โอเค นะครับโอเคพี่พี่ฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ คือน้องเฟรมมีทุกอย่างพร้อมอยู่ที่จะหยิบมาใช้ปัญหาของเราคือประสบการณ์นะครับ เราต้องมีประสบการณ์มากขึ้นนำมาใช้นำทักษะที่เรามีมาใช้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นศิลปินเนี่ยต้องดื้อก็จริง แต่ว่ามันต้องเปิดรับด้วย เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไป พี่เชื่อว่าเราเป็นศิลปินที่ดีแน่นอน โชคดีครับเฟรม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เฟรม วี ยี่สิบเอ็ด ครับ